หลายคนไปดูบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าส่องคอมเมนต์เหล่าอเจ้าหลังไปดูบุพเพสันนิวาส2โรงแตกทั่วสยาม เรียกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่หลายคนตั้งตารอคอยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเรื่องบุพเพสันนิวาส2นำแสดงโดยโป๊บธนวรรธน์และนางเอกคู่จิ้นสุดฮอตเบลล่าราณีและวันนี้ 28 กรกฎาคม 2565 ก็ได้เข้าโรงฉายแล้วเป็นวันแรกซึ่งกระแสตอบรับก็เป็นไปตามความคาดหมายค่ะยอดจองตั๋วล้นทะลักทุกรอบทุกโรงเลยทีเดียวล่าสุดทางด้าน GDH ก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกๆคนผ่านทางเพจ Facebook โดยบอกว่าขอบคุณอเจ้าที่เข้ามาเติมเต็มจนบุพเพสันนิวาส2ที่ฉายวันแรกเต็มรอบเต็มโรงในทุกพื้นที่ทั่วสยามใครยังรอรีช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วหนาแน่ให้จองตั๋วล่วงหน้าก่อนมารับชมบุพเพสันนิวาส2วันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วสยามสำหรับคลิปนี้DRamanewsจะพาไปส่องคอมเมนต์จากอเจ้าที่เข้าไปชมภาพยนตร์กันมาค่ะอย่างในโลกทวิตเตอร์ก็ได้บอกว่าความที่ลูกฉันไม่ฟินอะไรกับหนังไทยเลยแต่ชมบุพเพ2เรื่องนี้นางบอกภาพสวย sound ดีบทไม่บ้งความฮาก็ดีกิมมิกมาแบบดีงามเป็นการส่งต่อบุพเพมาอย่างสวยงามไม่ล้นและไม่ทำให้แฟนบุพเพเดิมผิดหวังเลยพระเอกแม่เก่งมากชอบก็ตอนจบของหนูละค่ะลูกจากใจคนดู teaser แล้วบงแน่ๆแต่ต้องพาแม่ไปดูแม่เป็นแฟนคลับละครเรื่องนี้แต่ดูแล้วแบบโทษนะสนุกมากเพลินมากตลกมากแกฉันดูแคลนหนังไทยสนุกสนุกนี้ได้ไงฉันผิดบาปมากไปดูค่ะไปดูรีวิวจากคนที่ไม่เคยดูละครมาก่อนพอไปดูก็เข้าใจได้เลยเพราะเป็นเรื่องของอีกชาติภพหนึ่งตลอดเกือบ3ชั่วโมงคือสนุกมากมุกโบ๊ะปะใดๆไม่ขัดใจเลยตลกแบบไม่ต้องใส่คำหยาบของจริงคนเต็มแทบทุกโรงบุพเพสันนิวาส2สนุกมากภาพสวยนักแสดงคุณภาพมีความเชื่อมโยงต่างๆที่ประทับใจเนื้อเรื่องสนุกดูเพลินยิ่งเคยดูละครมายิ่งรู้สึกว่าประทับใจมากๆนี่คือการไปดูบุพเพสันนิวาสในโรงหนังครั้งแรกไม่เข้าโรงหนังเลยไม่ดูหนังอื่นเลยจนบุพเพมาทำเป็นภาพยนตร์เลยเข้าโรงหนังครั้งนี้ก็เพราะบุพเพดีมากจริงๆคนอายุ 60-70 ก็ไปดูยอมรับเลยว่าเป็นหนังที่คนรอดูมากจริงๆเชื่อว่าจะเป็นปรากฏการณ์อีกครั้งปังขึ้นไปนะคะส่วนทางด้านโซเชียลในโลกของ Facebook ก็ได้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหนังสัก4ชั่วโมงก็ดูได้ครับโคตรดีดีแบบ feel good หัวเราะจนจบเรื่องสนุกมากครับผมจริงๆค่ะไม่เคยดูเรื่องไหนคนเต็มโรงหนังแบบนี้มาก่อนเลย10 10 10เลยค่ะหนังสนุกครบรสทุกอารมณ์ฟินไม่หยุดปังไม่ไหวใครไม่ดูถือว่าพลาดมากเต็ม10ไปเลยจ้า ดูแล้วก็อยากดูอีกค่ะ สนุกมาก ตอนที่ไปดูคนมาดูหนังบุพเพ2เยอะมากจริงๆ เห็นแล้วดีใจ ชื่นใจที่สุดค่ะ สนุกมากมารอบแรกได้เห็นลูกหลานพาคนแก่อาม่ามาดูเต็มเลย ในโรงก็เสียงเด็กๆหัวเราะ ดีงามมากเจ้าค่ะ พระเอกหรือตัวโจ๊กกันแน่ คุณพี่เล่นสหาน้ำตาเล็ด เอาละค่ะ มีใครได้ไปดูกันมาแล้วบ้างคะ มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่า สำหรับคนที่จะไปดูแนะนำว่าจองตั๋วไว้ล่วงหน้าจะดีที่สุดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย